อันนี้นะคะไปที่ประเทศคอนกันหน่อย ประเทศคอนคนก็
ประเทศคอนเออรู้เลย
คนที่นครศรีธรรมราชเขาเรียกเมืองคอนว่าประเทศคอนเนาะต้องบอกว่าท่านยมมาเองค่ะ
ค่ะ
เดินเคาะประตูบ้าน
ค่ะ
ขอยาบ้าคืนกับนรกที่ทุ่งสงค่ะ
ค่ะ
โดยตำรวจโรงพักทุ่งสงนะคะ ร่วมกับชุดโมบายทีมศูนย์ยาเสพติดจังหวัด กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ตำบลถ้ำใหญ่ เจ้าหน้าที่คปส.ลงพื้นที่ในชุมชนหมู่หก ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสงค่ะ โดยถ้าคะทำเพื่อร่วมกันรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนค่ะ
ค่ะ
ตามมาตรการสุ่มตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะกลุ่มเสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการชุมชนบำบัด ตามโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนในชุมชนนะคะ ซึ่งการรณรงค์เนี่ยมีการลงไปเชิงรุกบุกเคาะประตูบ้านค่ะ
ค่ะ
เพื่อขอยาเสพติดคืนกับขุมนรก
อืม
โดยมันเป็นสัญลักษณ์ค่ะ เป็นการรณรงค์ป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในชุมชนที่สามารถเข้าใจได้ง่าย อย่างที่เขาพูดยาบ้าไอยานรกเนี้ยอ่ะเขาก็เอามาเป็นสัญลักษณ์ไปค่ะ
ค่ะ เออ เข้าใจได้
นอกจากนี้นะคะที่เรียกเสียงฮือฮาในการรณรงค์ครั้งนี้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ปัจจัยเสี่ยง ชื่อว่านายสรันพัฒน์นวลแก้วค่ะ ลงทุนสุดตัวค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องแปลงกายเป็นยมทูต นุ่งผ้ากระโจมสีแดง สวมหน้ากากยมทูต
ค่ะ <chuckles>
พกไม้เท้าที่ดัดแปลงมา คาดบ่วงอุปกรณ์จับคนคลุ้มคลั่งยาเสพติด พร้อมกับทาตัวด้วยสีดำและรูปปั้นเม็ดยาบ้า เป็นสัญลักษณ์ของยาเสพติดใช้ในการรณรงค์
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรณรงค์ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก
อืม
สร้างปัญหาให้กับครอบครัวชุมชน
ค่ะ
สังคม เศรษฐกิจของประเทศ ก่อนจะมอบแผ่นพับเอกสารรณรงค์ป้องกันยาเสพติดให้กับชาวบ้านทุกครัวเรือน นี่คือสัญลักษณ์ของการรณรงค์นะคะ
ค่ะ อืม